จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราเปลี่ยนทุ่งนาแบบนี้นะครับ มาปลูกป่าฮะ ป่าแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ โดยการ ยังทำนาเหมือนเดิมครับตรงกลางนะแล้วก็ดันคันนา ให้เป็นดันนาคันนาให้ใหญ่ขึ้นนะสิบสาม สี่เมตรนะฮะ ก็ปลูกเริ่มต้นด้วยกันปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงนะแล้วก็ปลูกไม้ป่าตอนนี้ ผ่านไปห้าปีแล้ว ต้นไม้ป่าของเราโตแล้วครับผม เปลี่ยนทุ่งนาโล่งๆแบบแบบตอนแรกมาปลูกป่าฮะ นี่นะครับต้นไม้โตฮะ ทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ต้นไม้ ก็จะได้ความร่มรื่นประมาณนี้ แต่ข้างล่างก็ปลูกผักต่างๆนะครับผม ส่วนกล้วยพี่เลี้ยงผ่านไปห้าปีก็บางส่วนก็ยังยังอยู่นะนี่ฮะกล้วย นี่ก็ สองร้อยบาทได้แน่ๆกล้วย นั่นฮะนั่นกล้วย นี่ก็กล้วยเนี่ยยังยังยังอยู่นะยังอยู่ฮะ แล้วก็มี ต้นมะม่วงนะ นี่กล้วย อ๋อในป่า พอปลูกป่ามันก็จะร่มรื่นนะหน้าฝนจะร่มรื่นนิดหนึ่งนะประมาณนี้ เดินมาก็เย็นสบายนะครับ ใครที่ชอบธรรมชาติชอบสีเขียวนี่ใช่เลย อ๋อกล้วยนะ ก็ต้นประดู่ฮะปลูกไว้ข้างหน้านะ ใหญ่แล้วนะ ยางนาก็โตครับ ด้านล่างมาดูผัก ผักโอ้นี่ ผักฮะ ผักอันนี้ก็กินได้กินได้นะครับผักปัง นี่ผักกูดนะเพิ่ง สั่งมาลงนะผักกูดก็จะกินยอดนะนี่ยอด ยอดอ่อนนะแล้วก็เอามาขยายพันธุ์นะผักกูดสั่งมาจาก ภาคใต้นะ พอมีต้นไม้แล้วก็เริ่มเริ่มปลูกผักป่าได้ ผักกูดนะโอ้น่าจะขยายได้เต็มนะ ไม้แดงฮะไม้แดงครับ ไม้แดงฮะขึ้นสูงมา ลักษณะของไม้แดงครับ แคนาปลูกทีได้ฮะ ปลูกให้มันเกิดก่อนนะมันสามารถตัดออกได้ ไม่กี่นาทีไม่กี่นาทีก็ตัดออกได้ถ้ามันรกนะ โอ้ยางนาฮะปื๊ดตรงตรงมากนะฮะ ต่อไปเป็นดงเห็ดแน่เลยตรงนี้ อุ้ยร่มรื่นมากนะครับ เราจะปลูกค่อนข้างถี่นะ ไม่ได้ถี่มากนะ บางคนก็ปลูกแบบ ศอก เป็นศอกๆเลยนะ อันนี้ก็ ถือว่าไม่ได้ ได้ถี่อะไรมากครับ ปล่อยให้มันโตดูก่อนนะ อู้ อันนี้ต้นทองกวาวโตไวเหมือนกันนะ พะยูงครับ ใบเล็กๆเนี่ย พะยูง ต้นไม้มีมูลค่าสูงนะ นี่ครับ พะยูง ต้นพะยูง ดูสะเดาก็มีสะเดาดำ สะเดาดำ มันจะ ดำๆนะ ใบดำๆนี่นะ เขียวดำนะ อันนี้ ปลูกตรงป่าขนุนนะ ปลูกได้ครับ น่าจะโตและใกล้แล้วนะ น่าจะ น่าจะได้มี ออกลูกได้นะขนุน อันนี้ก็จะเป็นต้นหว้านะ อ่าอ๋ออันนี้ก็เป็น ฝรั่งฮะ ฝรั่งกิมจูฮะไม่ได้ ไม่ได้ห่อ โอ้ผักกูดก็เริ่ม เริ่มแตกยอดแล้วนะครับ ที่เอามาลงไว้ โอ้ เริ่มแตกยอดนะครับ แดดร่มรำไรถึงร่มมากนะ นี่ครับ ต้นมะฮอกกานี โตไวนะ ตรงนี้ก็ สูงเลยยางนาแล้วก็มีอ่า เถาวัลย์ เถาวัลย์ต่างๆเกาะเลยนะ เต็มเลย ก็หน้าฝนนะประมาณบรรยากาศหน้าฝน นี่เลยนะครับ นี่เป็นบ่อบาดาลนะที่ทำไว้ ขุดไว้นะ โอ้ เฮ้ย ทำไมไม่แดงครับ ใครตัดเอ่อไม้แดงครับ หักนะครับ อุ้ย ถ้าอ่าไม้แดงหักนะแล้วก็ตัดออกนะครับ น่าจะลมแรงอันนี้โชคดีที่มันยังรอดนะครับถ้าถ้าไม้แดงตายก็ผักหวานก็จะตายด้วยนะครับ โชคดีที่ไม้แดงยังไม่ตายนะครับแค่หักแล้วก็ตัดออก พืชคู่กันครับผักหวานอยู่เดี่ยวไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนา หยุด ยังอยู่นะตรงกลางแล้วด้านข้างก็ปลูกป่าครับ ก็ตอนนี้ทำไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ห้าไร่นะครับ ก็ด้านล่างนั้นยังไม่ได้ปลูกต้นไม้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่อะโวคาโดนะ โตแล้วนะครับ กระถินเทพาโตมากนะตรงนี้ ตอนนี้ก็ มี สระน้ำนิดหนึ่งนะครับเพื่อทำคันคูปลูกผักนะแล้วก็ ตรงนี้ก็ ปลูก ไม่ใช่ข้าวนะครับตรงนี้เป็น ตะไคร้นะฮะ โอ้ยแคนาจากไม่มีใบแต่นี้พอเข้าฝนใบสวยนะเป็นร่มเงากันลม ได้แล้วนะครับ นี่เป็นกระท่อมไว้เก็บของ ก็พี่เลี้ยงอีกพี่เลี้ยงอีกต้นหนึ่งเป็นไม้แดงอยู่ไกลนะ ตัวนี้น่ากลัวนะว่ามันจะไม่รอดนะ โอเคนะ โอ้เสี่ยงนะ ผักหวานป่า กำลังโตครับแต่พี่เลี้ยงหักนะ ตัดออกเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ